สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยกับช่อง Super Biker Spark 135 นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม มาดูการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ของนี่ครับข้างหลังนี่คันข้างหลังนี่ YAMAHA_NMAX155 ตัวใหม่นะครับ แล้วก็จะมีเปลี่ยนท่อเป็นท่อผ่าหมกนะครับ เดี๋ยว ผมจะพาไปชมวิธีการเปลี่ยนกันเลย ไปกันเลย คือหน้าตา ของเจ้าน้ำมันเครื่องนะครับ ของรถสกูตเตอร์นะครับ ใช้เป็น ของ Amsoil เหมือนกันนะครับนี่ 10W40 นะ แล้วก็ น้ำมันเฟืองท้ายครับเป็นของโมตุน 80W90 นะครับ นี่ต่อมาจะเป็นท่อนะ ลูกค้านำมาเปลี่ยน เป็นของ Pro Speed นะครับ ยังไม่รู้ว่า ใส่มาแล้วเสียงจะเป็นยังไงนะครับรอติดตามชมเหมือนกัน อุปกรณ์ครับที่ใช้ในการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ผมจะบอกคร่าวๆเหมือนเดิม ชุดบล็อกครับชุดใหญ่ต้องมี นะแล้วก็นี่ เบอร์ 12แล้วก็เบอร์ 17 เบอร์ 17 จะเปลี่ยนตรง ใต้ท้องรถนะ ต่อมา กรวยไว้ใช้ ตอนเราเทน้ำมันเครื่องนะครับมันจะได้ไม่หกไม่เลอะ แล้วก็คัตเตอร์หรือว่ากรรไกรก็ได้เอาไว้ตัดตรงนี้ครับ นี่ ที่สำคัญขาดไม่ได้ แกลลอนหรือถัง ก็ได้ ขอเป็นภาชนะที่ รองน้ำมันเครื่องได้นะครับขนาดประมาณสัก 0.8 ถึง 3 ลิตรก็ได้นี่แต่ของผมใช้ขนาด เหมือนเดิม 5 ลิตรนะครับ แล้วก็มีผ้านี่ ไว้ใช้เช็ด ทำความสะอาดนะครับ เราจะไปชม วิธีการเปลี่ยนกันเลย ตอนนี้เปลี่ยนท่อเสร็จแล้วนะครับ จะมา ฟังเสียงกัน นะครับ เสียงท่อ เป็นไงบ้างครับเสียงท่อ โอ้ผมว่าเสียงนุ่มนะเพราะนะ เราดูนะเบิ้ลกัน โอเค ถือว่าผ่านนะฮะเสียงท่อ นะ โอเคครับเราไปต่อกัน เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเลยโอเคไป เราจะมา เติมน้ำมันเฟืองท้ายก่อนนะครับ อ้าวไปไหนละ ช่างมันเติมก่อน เราต้องบีบลงด้วยนะครับ ตกดินแล้วต้องทำความสะอาด โอเคนะครับ น้ำมันเฟืองท้ายเราเปลี่ยนเสร็จแล้วเติมเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะไป เติมน้ำมันเครื่องกันเลย ไป นี่ครับฝั่งนี้ น้ำมันเครื่องเราจะเติมฝั่งขวานะครับส่วน น้ำมันเฟืองท้ายเราจะเปลี่ยนฝั่งซ้าย นี่กรวยแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ เติมมานะ ไม่ต้องรีบเติมนะครับค่อยๆไปเรื่อยๆ หมดหรือยังหมดหรือยัง หมดแล้วครับ ปั๊บมา ทีนี้เราก็ จะมาเช็คดูนะครับว่าน้ำมันถึงตรงไหน นะนี่เดี๋ยวเอาใหม่ ดูนะแห้งหมดแล้วนะเราจะจิ้มลงไป ปึ๊บ เห็นไหมครับยังอยู่ในระดับนะครับนี่ตรงนี้ ถือว่าผ่าน ทีนี้แล้วก็ ไป ชิบ จ้า เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ เราเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายกับ น้ำมันเครื่องแล้วก็ท่อนะครับ จากนี้เราจะมาสตาร์ทรถทิ้งไว้สัก 1-3 นาทีก่อนนะครับ เพื่อเป็นการวอร์มเครื่องนะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ครับสัก 1-3 นาทีก่อน สำหรับคลิปนี้ ผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ EP ต่อไป จะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็เปลี่ยน ท่อ คงจะมีประโยชน์แก่เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ